พวกลูกหลานทุกคน ที่หลวงพ่อทำไปนี่ทุกวันนี้ทำด้วยความเมตตาเมตตาลูกหลานทุกๆคนแต่ทุกคนลูกหลานทุกคนต้องกระทำแต่ความดี อย่าไปประพฤติในทางที่ชั่ว ขออุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจทำความดีกันต่อไปนี้ ไอ้สิ่งที่แล้วแล้วมาก็ให้มันหมดไป อุตส่าห์เอาไว้ของใหม่ๆขึ้นมา ทางเมตตา ให้รู้จัก บุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์อยู่ในตัว เราทุกคนต้องถือในทางสัตย์ซื่อ อุตส่าห์นึกถึงคุณธรรมที่เราได้กระทำไว้ มากน้อยอะไรก็แล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทางนั้น ทุกคน จะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ต่อไปนี้ขอให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังอยู่ก็ดีไม่ได้ฟังก็ดี